หรือการอื่นๆก็เรียกว่า layout นะครับอย่างกรณีของวัดหรือว่าสำนักสงฆ์ผามะนาวเราเนี่ยเราก็มีชื่อป้ายแล้วนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะเล็กไปนิดนึงนะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการปรับปรุงหรือนะครับสร้างให้ดูแล้วนะครับ มองมานะครับให้เป็นที่สะดุดตานิด ให้มันสะดุดตาแล้วนี่คือสำนักสงฆ์ ผามะนาวนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการจัดการจราจรมีที่จอดรถนะครับวันนี้ก็อาจจะคับแคบไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับในการทำบุญถวายภัตตาหารเพลนะครับในช่วงของปีงบประมาณนี้นะครับในปีพ.ศ.นี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการจัดระบบนะครับของวัสดุสงฆ์นะครับการควบคุมการเบิกจ่ายมีห้องน้ำนะครับที่ญาติพี่น้องหรือหมู่มวลญาติมิตรนะครับมา ทำบุญนะครับก็ได้ใช้บริการกันนะครับแล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมระบบไฟฟ้าอย่างกรณีของวัดนี้นะครับวันนี้มีท่านดูแล้วนะครับมีการใช้เครื่องปั่นไฟด้วยแล้วก็มีระบบไฟฟ้าก็มีนะครับแต่ในระบบเสียงวันนี้เราใช้เครื่องปั่นไฟเอานะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องระบบของโรงครัวนะครับอาคารเสนาสนะภายในวัดต่างๆนะครับซึ่งดูแล้วตอนนี้มีของสำนักสงฆ์ผามะนาวของเราก็มีอาคารอยู่ประมาณ 2-3 อาคารนะครับซึ่งก็ จะใช้ประโยชน์
14 50 บาทคุณแม่บัวลีพลอาจหมู่12 40 บาทคุณแม่สมานบุญมากหมู่8 100 บาทเด็กชายสุริโยแผ่นทองจากหมู่14 100 บาทคุณแม่หอมสุขแสวงจากหมู่14 40 บาทคุณแม่คานจินดาศรีหมู่14 100 บาทคุณสมจิตสุขแสวงจากหมู่8 100 บาทคุณแม่ละเอียดรสสุขหอมจากหมู่10 40 บาทคุณสุมาลีสืบเพ็งจากหมู่14 120 บาทคุณจันดีสมหวังจากหมู่14 110 บาทขอสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน ชาวตำบลโคกตะเคียนตำบลใกล้เคียงนะคะและตำบลอื่นๆนะคะที่ร่วมเดินทางเข้ามาร่วมงานบุญถวายภัตตาหารเพล แด่พระคุณเจ้าณวัดบ้านโคกตะเคียนแห่งนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านได้ เดินเข้ามายังด้านในนะคะซึ่งทางผู้นำทางชุมชนของเราได้จัดเตรียมที่นั่งจัดเตรียมเก้าอี้ให้ท่านนั่งอยู่บริเวณด้านข้างโบสถ์ค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะที่ได้รับมอบหมายในการอุ้มบาตรถือบาตรนะคะอยู่ตรงไหนหนอนะคะท่านผู้นำหาแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ที่ได้มอบหมายให้ท่านได้ถือบาตรนะคะไม่ทราบว่าตอนนี้ปฏิบัติงานอยู่ณจุดตรงไหนนะคะ ให้มาพบท่านผู้นำนะคะที่โต๊ะ อำนวยการหน้าศาลาด้วยนะคะ ค่ะพี่น้องเราที่เข้ามาแล้ว ก็นะคะเรียนเชิญนะคะได้มานั่งรอนะคะหรือท่านจะร่วมสมทบปัจจัย ในการร่วมบุญนะคะวันนี้เป็นมหาบุญนะคะเป็นวัดสุดท้ายของโครงการถวายภัตตาหารเพลนะคะซึ่งทาง ฝ่ายปกครองนะคะของตำบลโคกตะเคียนนำโดยท่านกำนันจำลองสุขจิตนะคะและผู้นำทั้ง 14 หมู่บ้านนะคะร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกันกับนะคะเทศบาลตำบลโคกตะเคียนนะคะโดยท่านนายกเทศมนตรีนะคะท่านโรจน์
ใจ ใจเย็นๆ ปรารถนาไม่เรื่องใส่บาตรใส่ผม ผมจะใส่ชีเลย ยกมือดูใจว่าการปรารถนาเอา มีวิเทศความเจ็บจังใดไรนี่จะพากันว่าเอา คิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นพ่อ ใส่แล้วก็ปรารถนาให้เข้าเลย ยาแก่ยา